สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามารีวิวรถ Isuzu All New D-Max สามพัน สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับผม
Unity. My energy, my guiding light. We are unity.
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามารีวิวรถ Isuzu All New D-Max สามพัน สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็น Isuzu เป็นตัวหัวเดียวนะครับลูกค้าจัด remap สเต็ปหนึ่งนะครับ ก็รถคันนี้ก็ยังเป็นรถเดิมๆมีแค่ท่ออย่างเดียวนะครับ ขนาดยางอย่างที่เราเห็นก็คือสองสามห้าสี่ห้าข้างหลังสองหกห้าสี่ศูนย์นะครับก็รถคันนี้คือยังเน้นทรงนะครับลูกค้าเน้นใช้งานนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าช่วงจูนเนี่ยอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
But I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality.
ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบอัตราเร่งกันดูนะครับคันนี้ลูกค้าเนี่ยขอจูนแบบ ควันน้อยๆในช่วงขับธรรมดานะแต่ถ้าเมื่อไหร่ซัดเนี่ยก็จะมีแบบควันโชยๆสวยๆนะแต่ก็ไม่ไม่เยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับว่าอัตราเร่งสเต็ปหนึ่งเนี่ยจะดีมากแค่ไหนนะครับ